หมู่บ้านต้นแบบการน้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ ตามโครงการ 9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชน ประจำปี 2567 ด้านเศรษฐกิจ
สำหรับหมู่บ้านป่าสักน้อย ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีแนวทางในการปฏิบัติ โดยการน้อมนำในด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยการนำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ด้าน3ห่วง2เงื่อนไข และหลักการทรงงาน 23 ประการ มาใช้ในหมู่บ้านจนกระทั่งเกิดผลสำเร็จและผลสัมฤทธิ์เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งนี้เราได้รับโอกาสจากศูนย์การศึกษาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริมาเป็นพี่เลี้ยงในการดูแลให้องค์ความรู้ และที่สำคัญได้ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาในชุมชนอย่างต่อเนื่องสำหรับการประยุกต์ใช้ของหมู่บ้านป่าสักน้อย เราได้แบ่งความถนัดของสมาชิกคือ แบ่งเป็นต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเป็นต้นน้ำคือคนที่ถนัดทางด้านการผลิต ซึ่งทั้งนี้เราได้มีภาคีเครือข่ายมาให้องค์ความรู้ตั้งแต่เรื่องของการผลิต การเก็บเกี่ยว ให้ผลผลิตมีคุณภาพที่ดีค่ะ ส่วนของกลางน้ำกลางน้ำก็คือเราจะมีการแบ่งความถนัดของสมาชิกที่มีความถนัดทางด้านแปรรูป และได้รับโอกาสจากภาคีเครือข่าย เช่น ศูนย์การศึกษาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมน.จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อศูนย์จังหวัดเชียงใหม่ ในการที่จะร่วมช่วยกันในเรื่องของการมาสอนเทคนิคในเรื่องของการแปรรูปต่างๆ เช่น การแปรรูปชาเชียงดาที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดในประเทศไทย รวมถึงการทำโดนัทเชียงดา เค้กเชียงดา การทำบะหมี่เชียงดา น้ำพริกเชียงดา และมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ทำจากเชียงดา รวมทั้งการแปรรูปข้าวให้มีคุณภาพต่อไปค่ะ และการประยุกต์ใช้นั้นหลังจากที่ประสบผลสำเร็จ เรามีการขยายองค์ความรู้ให้กับผู้ศึกษาดูงานในเรื่ององค์ความรู้ต่างๆด้วยค่ะ ทั้งนี้เรามีภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่พร้อมในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ที่จะมาร่วมในการที่จะช่วยในเรื่องของการประยุกต์ใช้ในหลักการทรงงาน 23 ประการ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้าน ให้ประสบผลสำเร็จ และประสบผลสำเร็จตามแนวความคิดที่ว่าเป็นหมู่บ้านที่สืบสานรักษาต่อยอดในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงาน23ประการต่อไปค่ะ ทางหมู่บ้านได้มีประชาชนและก็ผู้นำชุมชนในการมีส่วนร่วมซึ่งกันและกัน และที่สำคัญมีความต่อเนื่องในการทำกิจกรรมต่างๆ คือทางหมู่บ้านมีภาคีเครือข่ายในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการทำในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้าน และที่สำคัญเรามีการรวมกลุ่มในลักษณะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน รวมทั้งมีกลุ่มต่างๆในหมู่บ้าน รวมกันอย่างเข้มแข็ง และที่สำคัญมีความสมัครสมานสามัคคี และมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และที่สำคัญทำในรูปแบบของคณะกรรมการ เน้นหลักธรรมาภิบาลคือการมีส่วนร่วมโปร่งใสตรวจสอบได้ทำให้การทำกิจกรรมต่างๆสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ